คลิปวันนี้นะครับมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็น พระธาตุเจดีย์ประจำวัดศรีสุพรรณนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนวัวลายเกิดรอยร้าวนะฮะจากการที่ฝนเนี่ยตกลงมาอย่างหนักนะครับร้าวมาประมาณ1อาทิตย์นะครับ ก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาตรวจสอบครับแล้วก็กั้นบริเวณพื้นที่ครับ ไม่ให้ประชาชนหรือผู้คนเนี่ยเข้าไปใกล้นะฮะ แล้วก็มีช็อตที่ เจดีย์เนี่ยพังถล่มลงมาแล้วครับแล้วก็เกิด เสียงฮือฮาความน่าอัศจรรย์ก็คือเจดีย์เนี่ยล้มลงมาแบบว่าไม่ไปโดนหรือสร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนหรือว่าสิ่งใดเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยมีโรงเรียนอยู่ด้วย ก็ถือเป็นภาพที่ได้เห็นตอนที่ล้มลงมานะฮะดูทั้ง น่ากลัวแล้วก็น่าอัศจรรย์นะครับภายในครับก็เต็มไปด้วยพระพุทธรูปโบราณนะ มีพระมี คล้ายๆแก้วอะไรเนี่ยที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณทั้งนั้นเลยเพราะว่าเจดีย์นี้เนี่ยอายุกว่า522ปีนะครับก็เป็นอะไรที่ต้องสาธุกันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามีคลิป นาทีที่ พระธาตุเจดีย์ประจำวัด ศรีสุพรรณที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยล้มลงมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง